แมนยู แมนยู เด็กผีไทยอีสาน Channel ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนผีทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนานๆพบกันทีกับเพจแมนยูเด็กผีไทยอีสาน มือนี้วันนี้นะครับ จะมาพรีวิวก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับ อะไรวะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เป็นการกลับมาเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากผ่านไป100 วันตั้งแต่โควิด -19 ระบาดมา โคตรนานเลยกว่าจะได้ดูบอล แมตช์ล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องย้อนไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งยูไนเต็ดทำได้ดีกว่า คว้าชัยไป2 ประตู 2 ประตูต่อ 0หรือต่อ 1วะ 2-0 พร้อมกับฟอร์มอันโคตรสุดยอดของบรูโน่ แฟร์นันเดสแต่วันนี้ต้องมาเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดของคริสไวเดอร์ ที่มาโอลด์แทรฟฟอร์ด ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเพื่อแพ้แต่จะมาเอาแต้มกลับบ้านนะจ๊ะ โดยทีมของคริสไวเดอร์นั้นก่อนปิดโควิดยิงประตูไม่ได้มา2เกมติดและล่าสุดหลังจาก restart ก็โดนนิวคาสเซิลอัดยับเยิน3-0 อาการบาดเจ็บและการติดโทษแบนของจอห์นเอแกนกองหลังตัวเก่งจากการโดนไล่ออกในเกมกับ The Magpies เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้เขาจะไม่ได้ลงในเกมนี้ ในขณะที่แจ็คโอคอนเนลฟิลจากกิลกาละกะเดวิดแม็กกอดดิกต่างก็ยังอยู่ในช่วงของการทดสอบความฟิต และผู้รักษาประตูตัวเทพดีนแฮนเดอร์สันก็จะหมดสิทธิ์ลงในวันนี้เนื่องจากว่า ติดสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง มาที่ฝั่งเจ้าบ้านของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป1-1 ตัวผู้เล่นในเกมนี้ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจาก 11 ตัวจริงมากนัก เนื่องจากว่ามีเกม FA ครับรอบ quarter final กับนอริชซิตี้ ในส่วนของการโชว์ฟอร์มอันสุดยอดของปอล ป็อกบาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายคนมองว่า นี่แหละเป็นโอกาสที่ปอล ป็อกบาจะได้ลงเป็นตัวจริง แต่ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวจริงเพราะทีมจำเป็นต้อง rotation นั่นเอง สำหรับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงในเกมนี้ ในฝั่งของทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ 3-5-2 มีผู้รักษาประตูคือมัวมีแบชแมนโรบินสันฟิลจากิวก้าบอลด็อกนอร์วูด ลันสตรอม เฟล็ก สตีเวนส์ แม็กเบอร์นีและ แม็กกอตริก ส่วนฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ เดิมแผนเดิมที่เจอกับสเปอร์ 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู ดาบิดเดเคอา กองหลังมีอารอนวานบิซาก้า วิกตอร์ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลูคชอว์ สกอตต์แม็กทอมิเน เฟร็ด แดเนียลเจมส์ บรูโน่ เฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด และอองโทนี่ มาร์ซิยาล ส่วนป็อกบาน่า จะยังได้นั่งสำรองอยู่เช่นเดิม
แมนยูแมนยู เด็กผีไทยอีสาน Channel ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้อง